ก่อนจะนอนกราบหมอนภาวนาสั้นๆหนึ่งหนนึกขออะไรพลิกชีวิตสำเร็จได้ดังปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์มากพุทธคุณสูง สวัสดีครับคลิปในวันนี้ผมมีคาถาสุดเข้มขลังมาฝากครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังเงินขาดมือขาดโชคลาภไม่ได้รับความเมตตาจากเจ้านายหรือคนรอบข้างหรือมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองให้ลองสวดภาวนาคาถาหงแก้วสารพัดนึกของหลวงปู่หงษ์ดูได้นะครับแล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน พระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยขอพรก็ได้เจริญกรรมฐานก็ดีเพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งแฝงอยู่เมื่อพร้อมแล้วให้ทุกท่านตั้งสวดนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาดังต่อไปนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกาสะปะจะขะนะเมติหรือนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกาสะนะเมติปะจะขะหรือจะภาวนาเอาเพียงสามคำสั้นๆก็ได้ว่านะเมตินะเมตินะเมติ คาถาทั้งหมดนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับเพราะมักจะมีกำกับบนวัตถุมงคลของหลวงปู่แทบจะทุกชิ้นเหตุเพราะว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องสวดเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้เพื่อใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้หรือจะใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันครับหลวงปู่ท่านว่าดีร้อยแปดประการเหมือนดังแก้วสารพัดนึกนึกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จได้ดังปาฏิหาริย์เรียกใช้กันเอาเถิดศักดิ์สิทธิ์ดีนักแหล ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้หากกระผมพูดผิดพลาดหรือขาดตัวบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหากท่านผู้ฟังท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ